ชอบ เฮ้ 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 บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อยู่เทิงฟ้า ไม่ม่วนเท่ากับอยู่เทิงดิน วันนี้มาเจอไอ้หนุ่มยุพิน น้องนุ ใจเพชรกันแล้วกันนะครับ ซ่า เฮ้ เฮ้ เฮ้
อันดนตรีนี้เป็นเช่นขับสูง
จ้า
เป็นเครื่องจูงใจคนดังมนต์ขลัง เป็นทั้งศิลป์และศาสตร์ทรงพลัง เป็นได้ทั้งศาสตราและอาภรณ์
สนมต่อ
เราจะใช้วิชาล้ำค่านี้ เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีเป็นอนุสรณ์ เพื่อเชิดนำพัฒนาประชากร เพื่อบ้านเกิดเมืองนอนให้อยู่ดี และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป 3 ชั่วโมงเต็ม พบกับทีมงานวารีศิลป์ร่วมกับคณะเรไรได้ ณ ช่วงนี้ เชิญครับ
จ้า เฮ้ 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 อายะ ยะ ยะ อาเย เย เย